โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ the pro th นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา สอนทำลายเสื้อในเกม GTA V กันนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ให้คุณเข้าไปที่ OpenIV นะครับ แป๊บนึงนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่ไฟล์ x64v นะครับ อยู่ไหนวะ อ้าว
2,000 years later.
อ๋อ นี่ เจอแล้ว นี่นะครับ ก็เข้าไปนะครับ เข้าไปที่โมเดลนะครับ เข้าไปที่คลิกไปเลยมีอยู่อันเดียวเลย จากนั้นก็ให้สำรองไฟล์ หรือว่าสำรองก็ได้ จะไม่สำรองก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณ แต่ผมสำรองมาแล้วกันเผื่อไว้นะครับ สำรองไฟล์นี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ Player 1 นี่ก็คือ Franklin นะครับ Player 2 นี่ ใครวะ แป๊บนึง หรือ Player 2 คือ Trevor นะครับ Zero คือ Michael นะครับ ก็ ให้ผมจะไป Franklin นะครับ ก็ให้เลือก อันที่มันเป็น ตัว U อย่างนี้ แบบนี้ครับ พวก เอาผมแนะนำให้เป็น พวก 04 นะ UPPR เนี่ย เป็น 04 นะ ผมไม่แนะนำให้เป็น 03 02 นะ ผมไม่แนะนำ ก็ 04 นะครับ ก็จะเลือกให้คุณเลือกแบบว่า อันขาวก็ได้นะครับ อันดำก็ได้ ได้หมดเลย นะครับ ก็แต่ผมจะเอาอันขาวนะครับ ก็ ให้คลิกมาที่ A ก็คือขาว โอเค ก็เลือกไป กดเข้ามาก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้คุณกด Export นะครับ แล้วคุณก็ให้เลือกเป็นไฟล์ PNG ก็ได้ หรือไอ้นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ไว้ไหนก็ได้นะครับ แต่ผม ไอ้นี่ไปแล้วไง ก็ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อคุณไอ้นี่มานะครับ มันก็จะเป็นอย่าง ไหนวะ อย่างนี้นะครับ ก็ ให้คุณนะครับ ก็เปิด Photoshop ก็ได้ ใครถนัดโปรแกรมแบบนี้ก็ได้นะ พอเปิด Photoshop มานะครับ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน มันก็จะเป็นหน้าโลกอย่างนี้นะครับ ก็ให้คุณนะครับ เลือกอะไรใส่ไปก็ได้นะครับ เลือกแบบว่าลาย ครับ ก็ใส่ไปนะครับ เดี๋ยว หน้านะครับ ส่วนอันนี้คือด้านหลังนะครับ ก็ ไม่ตรงว่ะแป๊บนึงก็ ตรงยังวะ ตรงแล้วแหละ ก็ให้คุณ ลาก ไฟล์ไหนก็ได้นะครับที่มันเป็นรูปภาพ ลากมาใส่นะครับแล้วก็วัดระยะให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมอย่างเช่น เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน นี่ผมจะเลือกไฟล์นี้นะครับก็ให้คุณ ย่อมันนะครับแล้วก็ ย่ออีกนะครับ ให้มันพอดีเสื้อนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคแต่ผมไม่เอานี้ ผมจะเอานี้ ก็แค่นี้แหละ ให้คุณกดไฟล์นะครับ แล้วก็ Save As ให้เป็น อะไรก็ได้ PNG นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใน Desktop ด้วย โอเคแล้วก็กด Save ไปนะครับ กดโอเคไป แล้วจากนั้น นะครับ เราก็นี่นะครับคือไฟล์ที่เราเซฟมา ก็ให้คุณ เปิด OpenIV เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดไฟล์เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปที่ อ้าว เหี้ย เอาใหม่ โอเคแล้วก็ไปที่ ไหนวะ โอเคนะครับผมก็ให้มาไฟล์เมื่อกี้นะครับอยู่ไหนวะ โอเค ให้คุณเปิด edit mode ก่อนด้วยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยแล้วมันคลิกเข้าไป แล้วก็กด replace นะครับ แล้วก็ลากไฟล์ที่เราทำใน Photoshop มา ไม่ต้องลากครับ ให้คลิกไฟล์เมื่อกี้ที่เราทำใน Photoshop แล้วก็กด Open นะครับ แค่นี้นะครับมันก็จะมาแล้ว แล้วก็กด save ไปเลยนะครับ โอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย ครับผม โอเคนะพอเข้ามาแล้วนะครับก็ ให้คุณไม่ต้องไปไหนนะครับให้ไปที่ตู้เสื้อผ้าเลยนะครับ โอ้ยนี่ก็โทรมาจัง ตู้เสื้อผ้าของแฟรงกินอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่นะครับก็ กด E นะครับ มันจะไปอยู่ที่ในโหมด T-shirt นะครับ T-shirt นี่นะครับมันก็จะขึ้นแล้ว โอ้โห very good อย่างโก้อะ เฮ้ยแต่มันไม่ตรงว่ะ แม่งไม่ตรงไม่เป็นไรหรอก นี่นะครับก็โอ้โหทำได้นะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ต้องทำนะครับ ไอ้ นี่โอ้โหเสื้ออย่างโก้ ดูดิ เอาฟังกินกู โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ ถ้าใครอยากมาให้ผมมาทำอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ แบบนี้ก็ไม่น่าไม่เชิงลง mod นะ ไม่เชิงอ่ะแต่ก็จะเอาไปอยู่ใน GTA V mod แล้วกัน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับผม บายครับผม